โอ้โหโอ้โห
เต็มเต็มเลยตัวนี้ ดูหน้าคนตกก็เนี่ยทอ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 แมสถอดแมสกับแมส
กับข้าวกับข้าวกับข้าวได้แล้วกับข้าว
<laughs> บอกเมียเขากับข้าวได้แล้ว
ครับผมสวัสดีครับ กับ อ่าทริปหากับข้าว ก็จะเป็นบ่อกระพงชั่งออกใครหาปลากินไม่ได้ก็โลละเก้าสิบบาทครับ มาตกกระพงชั่งออกหากับข้าวกันครับ นี่เฮียเกา ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงเลยครับแล้วก็ เราก็ตีกันเอาเองแต่เลือกเหยื่อที่เลือกใช้วันนี้ก็จะเป็นเหยื่อ topwater เอามาเฉพาะเหยื่อผิวน้ำครับวันนี้เดี๋ยวมาลองชมกันเราจะตีเหยื่อผิวน้ำกลางวันแสกๆจะกัดกันไหม ตามชมครับ นาก็ตกอยู่อ้าวขาดเลยครับ ขาดเลยนะ <laughs> ขาดไปวันแล้วครับครับผมมาตามชม ก็มากับเฮียเก้ามันวันนี้
ไม่กัดให้ฮาเลย
ตรงไหนก็กัดกับเฮียนี่นี่เดี๋ยวดูเฮียก่อนเลย
ดูใบพัดนี่ใบพัดอันนี้ยากที่สุดตัวเล่นเลย
เฮ้ย หายากสุดอะเฮียตรงเยอะง่ายๆเฮียตรงกลางเนี้ย อ๋อย่อล่อมันขึ้นมาเราจะล่อมันขึ้นมาเล่นกันบนน้ำ โอ้เฮียเก้าก็กินมา เอาเลยเฮีย นั่นล่ะครับเฮียปิดปิดจับได้แล้วอีกอะหมุนหมุนหมุนตัวต่อไปของเฮียเฮียตัวอะไรโชว์ให้ผู้ชมก่อนนี่ topwater ครับตัวไหนไม่กินเราก็เปลี่ยนนี่นี่นี่ อ่าเดี๋ยวมาดูให้กัน
เดี๋ยวไม่แดกที่ฮาเลยนะ
เอาโหเราต้องเอายากๆหน่อย ไหนนะครับ เรียกมันขึ้นมาเฮียถูกแล้วเฮียเรียกมันขึ้นมาเฮียขึ้นแล้ว ตอนนี้ปลาขึ้นมาเล่นบนน้ำแล้วครับเราจะเรียกมันขึ้นมาเล่นบนน้ำเฮ้ยเฮียลุ้นดิว้าว <laughs> ผมบอกแล้วเล่นข้างบนน้ำ อ๋อไปใหม่ครับส่ง
ไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่
ส่งตัวใหม่ไปลุย ตอนนี้ดังสนั่นหวั่นไหวดูเฮียจะโดน
โอ้ได้กินไหมเนี่ย
อืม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  อุ้ยอุ้ยโดนแล้วโดนแล้วเออ
มันอยู่ตรงนี้เองมันไม่ได้อยู่ตรงนู้นนะมันอยู่ตรงแนวๆนี้
เฮียเฮียตียั่วโมโหมันไปเฮีย โอ้โหสนั่น
โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย
โอ้โห โอ้โห
ตัวนี้ตัวใหญ่เว้ยตัวนี้ตัวใหญ่
เออเฮียอย่าอย่างงัดเกิน step ก็พอโอเคแล้วเฮียโอ้โหไม่ใหญ่หรอกเฮียแรงมันดี
เออไม่ใหญ่เว้ย
ครับ
ตรงนี้ตรงนี้ต้องไม่ต้องมายกขึ้นเลย
ยกขึ้นมาเลยเฮีย
กดให้ หากล้องมึงเลย
นี่ครับแน่นๆปลาเขาสวยนะเนี่ยปลาโอเคเนี่ย ตอนนี้ก็มาบ่อกระพง โลละเก้าสิบบาทครับ เรามาหาปลากินเป็นกับข้าวกัน แต่ว่าใช้ปลายามมันก็จะไม่สนุกครับเราจะใช้เป็นเหยื่อ popper แทนเหยื่อผิวน้ำแทน
มาแล้วเข้าเขตมาแล้วเข้าเขตมาแล้วเข้าเขตมาแล้ว
เพื่อจะเอาปลาขึ้นมากัดข้างบน โอ้โห กระโดดใส่ กระโดดใส่เลยอย่างเงี้ยโอ้โห
ไม่ใส่ตอนหยุดด้วยนะ
เออ โอ้โหเฮีย
แม่
เต็มคอโอ้โหดูเต็มคอครับ
หิวที่หายเต็มคอ
อืม ไงโอ้โห โอ้โหจอดไม่ได้เลยนะจอดไม่ได้เลยนะ ไอ้เฮียลองจอดดูอ่ะกระตึ๊บแล้วจอดดิเฮีย
มันเลยเขตที่มาไม่กัดว่ะ
เออมันอยู่นี่ไงนี่ไง นี่ไง มันมองอยู่ มันมองอยู่ อืม โอ้โห
ยังยังยัง
อ๋อยังนี่ยังไม่มีรอยครับต้อง เสริมสร้างประสบการณ์ให้ เหยื่อเราหน่อย
อ่ะมึงบ้างกูถ่ายแล้วกัน
<laughs> เอาเฮียไม่ตกแล้วนี่ครับ ลุย
ถ่ายไงกดอย่างเดียวไม่เหรออ่าตอนนี้ป้อมน้อยออกไปลุยเองแล้วครับ
ลองว่างลองว่าง
วันนี้เรามาเทสสำหรับเหยื่อผิวน้ำอย่างเดียวนะฮะ เหยื่อยางก็ดีเราไม่ใช้เลย
ไม่เอามา
ไม่ได้เอามาเลยเพราะว่าจะเล่นแต่ผิวน้ำ
กัดนะครับโอ้โห
นี่โดนแล้วครับโดนแล้ว แต่ไม่โดนปลาโดน นี่
โอ้โห
เห็นนะกล้องจับได้เลยกล้องจับได้เลย
เราเราอยากไม่วัด มันโมโหมันโมโห
มัน เหมือนปลาโลมาเลยเมื่อกี้
มันโมโหมันโมโห
เข้ามาในถิ่นมันนั่งโดนเลยอ่ะ ล่อมันป้อมล่อมันก็ใกล้ๆกล้องเลยอ่ะ
ยั่วยั่วโมโหยั่วโมโห ยั่วโมโห แหมตัวนี้ยั่วโมโหดีเกิน เอาใหม่ครับยั่วโมโหใหม่
เราไม่เน้นปลาเน้นยั่วปลา
โอ้โห
โดนแล้วตัวนี้โอ้ยทำไมไม่โดนเบ็ดวะ
มันพุ่งชนเฮีย
เออ โอ้ยตัวนี้โดนแน่ตัวนี้โดนแน่ตัวนี้เข้าปากแล้ว
โอ้ยนี่ตัวนี้อ้าปาก ตัวนี้ตัวนี้อ้าปากครับโอ้โดนแน่โอ้โห
ขึ้นมาแล้วเขาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเรียบร้อย
เรียบร้ อย เรียบร้อยครับ
โอ้ไปแล้วไปแล้ว แค่กลางหอน
นี่ตัวเล็กก็ ก็ใครที่เวลาน้อย ตกได้แต่ตอนเย็นกลางวันเขาเปิด
ตกตัวเดียวด้วยเบ็ดเดียวตกนานๆหน่อย
ใครให้มาเอาปลาครับถ้าเช้าเปิดไม่ทันบุฟเฟ่แนะนำให้กระพงชั่งออกครับ พันหนึ่งน่าจะได้เป็นสิบตัวครับ เพราะว่าปลาไซส์ปลาจานหมดเลยไซส์หกเจ็ดขีดแปดขีดกำลังดีเลยครับ นี่เฮียเกา ไม่มีเวลา เฮียเกาบอกจัดมาสักสิบห้าตัว <laughs> สู้โดนแต่กลางบ่อเนี่ยนะครับแม่ง
โดนอีกแล้ว
ใช้เวลาน้อยแต่ปลากัดแน่นอนเราจะ ตีด้วยเหยื่อ
ดีนะ
popper เลย topwater ดีกว่ามันดี เรียกมันขึ้นมากัดโอ้โหเห็นไหมครับท่านผู้ชม ดูแต่ละดอก ตุ๊บโอ้ยเอาเอาเอาอยู่ไหมอยู่ไหม
ตัวนี้โดนไหม ตัวนี้อยู่ตัวนี้
อยู่กัดจนอยู่ครับ เราใช้ตาเบ็ดตาเดียวเวลาปลดจะง่ายกว่าเยอะ ไม่ติดก็ตกต่อครับยังไงมันก็ติด <laughs> ยังไงเดี๋ยวมันก็ติด
แนะนำให้คันอ่อนๆเดี๋ยวจะมัน
<laughs> มันมันอ๋อ
ๆสายหวานสายหวาน
สายหวานมาบ่อนี้สนุกแน่โอ้โห
แต่สายหน้าต้องห้าสิบนะ
งั้นเละมาขึ้นมาครับ ตัวนี้ โอ้โหโชว์เลยคันใหม่
แถมผักบุ้งมาด้วยบ่อนี้
แถมผักบุ้งมาด้วย
หากับข้าวเลยนะเนี่ย
โอ้โห
แล้วก็สนุกด้วยดีกว่าไปเดินไปซื้อในซุปเปอร์
แพงกว่าซุปเปอร์แพงกว่าครับโลร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
ซุปเปอร์แพงกว่าด้วย เนี่ยอันนี้เก้าโลละเก้าสิบบาทตัวหนึ่งก็เก้าสิบบาทอะประมาณเนี้ย
แต่อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
กะเอาไป เย็นนี้ก็ ทอดสักหนึ่ง พอดีจานเลยอ่ะ คนละตัว
ปลาสวยด้วย
ปลาสวยเนื้อขาว
ปลาสวยไม่มีแผล
เนี่ยไม่มีเห็บเลยไม่มีเห็บระฆังไม่มีอะไรเลย
เออปลาสวยๆเลยครับ
เนี่ยดูนะเนี่ยเนื้อสวยๆสะอาดสะอาดเลยไม่มีไม่มีเห็บไม่มีอะไรเลย
ปลาสวยๆเลย เออ
ดูสังเกตปลาได้ไม่มีเห็บระฆังไม่มีอะไรเลยฮะ
เออสังเกตปลา
หนอนสมอก็ไม่มี
ไม่มีเลยครับปลาสวยๆเลย
หน้าถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวข้างหน้าเอาสัตวบาลที่ฟาร์มมากล้องจุลทรรศน์มาส่อง นี่กูจะโปรโมทให้เขาทำไมวะเนี่ย
<laughs> เออ นะ
ที่ใช้วันนี้
เฮียคันอะไรวะตีไก่ยัง
ลาปาล่า
เออว่ะตีโคตรไกลเลยนะเฮียเออเข้าท่าว่ะผม
เออ แล้วก็ action ได้ดูนะดูดูปลายคันดูปลายคัน
โอ้โหดี โอ้โหดีตู
เนี่ยเหมาะสำหรับงานเก็บกระพงเลยเนี่ย
เออเบาด้วยดีดดีด้วยตีไกลที่เป่งเลยเว้ยเฮ้ย
ตีไกลด้วย ไม่ว่าจะหัวสี่กรัมหรือสองกรัมครึ่งได้หมด
แปดฟุตหก ปิวเลยใช่ไหมเฮีย
ใช่แล้วดูปลาเดี๋ยว
โอ้โห
action มัน ยังไงปลาไม่หลุดอ่ะมันตามปลาเลยเดี๋ยว
โอ้โห ใช้ได้ไว้ใช้ได้ไว้คันนี้ เออว่ะผมเห็นแล้ว action จากที่จับใช้ชอบว่ะเออ
นี่อาบูคนไทยไม่ใช้แต่ผมใช้อาบูญี่ปุ่นนะ
โอ้โหโอ้โห พอแล้วมั้งเฮีย
แม่งลอยจะตายเลย ตัวสุดท้าย เดี๋ยวไปเลี้ยงต่อ กินเมื่อไหร่ก็จะตักขึ้นมากิน
ครับ
ขอเบอร์บัญชีด้วย
รับกลับเป็น
จริงๆนะเว้ยปลาแม่งไม่มีเห็ดบางครั้งไว้สองสมอเลยเห็ดก็
เออปลามันสุก ครับผมกลับแล้วครับวันนี้กลับหากับข้าว ขอบคุณที่ติดตามรับชม มาบานเลย พันกว่าบาทเองสิบกว่าตัว หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เหยื่อ ดูสภาพของเหยื่อผมดูสภาพเหยื่อเละ
สิบสามตัวสิบเอ็ดโลครึ่ง ก็พันกว่าบาทนะครับ
สองคนสนุกด้วยสองคนด้วยตกสองคนด้วย
ได้ปลาสิบสามตัวสนุกด้วย สนุกด้วยไม่เสียเวลาเยอะ
อย่าเอาเหยื่อยางมานะเปลืองเหยื่อ
<laughs> อ่าใช่ครับ
เอาเหยื่อแข็งๆนี่มา
เอาเหยื่อแข็งมาเลย ก็เป็นทางเลือกครับสำหรับนักตกปลาที่ขี้เกียจตื่นเช้าแน่ ลองมาดูเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ให้ครับ สวัสดีครับ
แล้วอย่าตกกันหมดนะ
<laughs> ตุนกับข้าวช่วงโควิดครับช่วงนี้
ทำ อย่าตกกันหมดนะเดี๋ยวไม่มีมาตกนะ
เออเอาครับ
เขายังบอกว่าเหลืออยู่เจ็ดตันน่ะ
เหลือในบ่ออยู่อีกเจ็ดตันครับมันมันเพื่อนสมาชิกเยอะอยู่ ครับผม นี่
ค่าคันหนึ่งแต่ว่าได้ปลากี่ตัวนะ
ปลา ปลาสิบสามตัวค่าคันพันกว่าบาทพันสามสิบห้าบาท โอ้โห
ไม่มีคำว่าขาดทุนค่ะ
ไม่มีคำว่าขาดทุนนะ
ตกแม่งหมื่นหนึ่งได้ปลาห้าตัว
<laughs> ไอผิวน้ำมันๆเลยครับ ลักษณะบ่อสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับปลาในบ่อเจ็ดตัน โอ้โห เฟี้ยว <laughs> อืม